He's fast and lethal in front of goal.
Leon Bailey!
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tleks Channel ครับ คลิปนี้ครับผมขอคุณผู้ชมสัก ยี่สิบเก้า ไลค์ครับ สิบ แชร์ และช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม เอาละครับ คลิปนี้ครับเรียกว่ากับตำแหน่งปีกซ้ายครับอย่างลีออนเบลลี่ตัวนี้ครับจากทีมเลเวอร์คูเซ่นครับไอ้ปีกจรวดตัวนี้ครับเรียกว่าตำแหน่งตามโปรไฟล์ครับปีกซ้ายอัพตันแล้วจะอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ครับแต่ถ้าลองปรับไปเป็นกองหน้าตัวเป้าครับ ซี เอฟ ครับจะอยู่ที่ แปดสิบสี่ กองหน้าตัวต่ำครับเบลลี่ครับจะอยู่ที่ แปดสิบแปด เรียกว่าหน้าต่ำก็สามารถเล่นได้ครับแต่ถ้าปรับไปเป็นปีกขวาครับเบลลี่ครับก็จะอยู่ที่ แปดสิบแปด เช่นเดียวกันเลยนะครับผมและก็อีกตำแหน่งครับลองปรับมาเป็นกลางรุกดูครับ เอ็ม เอฟ ครับจะอยู่ที่ แปดสิบสอง ครับและก็ไปดูในเรื่องของ detail สักเล็กน้อยครับกับส่วนสูงครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรครับมาในเวอร์ชัน ยี่สิบสาม ปี เป็นผู้เล่นที่ถนัดเท้าซ้ายนะครับ player cost ก็ สามสิบห้า เท่านั้น ส่วนแล้วตันกับเลเวล สามสิบสาม นะครับผมและก็อยากไปดู stat ภายในเกมที่ต้องบอกเลยว่านะครับตัวนี้เนี่ยเลี้ยงบอลดีนะครับแล้วก็นี่ครับความเร็วโคตรจี๊ดจ๊าดมากๆครับแต่เราก็จะเริ่มเหมือนเดิมนะครับความสามารถโดยรวมของเกมรุกครับจะอยู่ เจ็ดสิบเก้า ครับ ball control นะครับการคุมบอลครับ แปดสิบเก้า dribbling การเล่นบอลเนี่ย เก้าสิบห้า นะครับการเล่นบอลต่ำครับจะอยู่ที่ แปดสิบแปด ในด้านของการส่งครับ low pass ครับส่งสั้นครับ แปดสิบเอ็ด ส่งไกลจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด เท่านั้นครับและก็การจบสกอร์ครับ finishing ครับ แปดสิบสี่ การโหม่ง heading ครับ หกสิบเก้า นะครับแล้วก็ลูกฟรีคิกครับ แปดสิบเจ็ด นะครับยิงโค้งหรือว่ายิง curve นะครับ แปดสิบแปด และก็นี่ครับ speed ความเร็วครับสูงถึง เก้าสิบแปด นะครับพลังกระชากครับ speed ต้นเนี่ย เก้าสิบเก้า พลังการยิงก็ เก้าสิบเก้า เรียกว่าเถื่อนมากเกี่ยวกับตัวนี้นะครับกระโดดครับจัมป์เนี่ย เจ็ดสิบเก้า ความแข็งแกร่งนะครับ แปดสิบ แล้วก็ balance หรือว่าสมดุลครับ เก้าสิบสอง นะครับส่วนความอึดครับ แปดสิบสี่ และก็ขยับไปด้านล่างสุดครับเกี่ยวกับการใช้เท้านะบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเท้าซ้ายอย่างเดียวแต่ผมว่าเล่นจริงเนี่ยเท้าขวาก็สามารถเล่นได้อยู่บางจังหวะนะครับส่วนความแม่นยำเนี่ยโอเคเลยส่วนฟอร์มครับอยู่ที่สี่ก็ต้องลุ้นหน่อยครับว่านั่นไหนหัวตั้งหรือตกแต่ช่วงนี้เนี่ยฟอร์มมัน A เนาะก็หัวตั้งเกือบตลอดทั้งเกมอยู่แล้วครับผมและก็ขยับไปดูเกี่ยวกับ skill passive ในเกมนะครับบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยทำเป็นเล่นไปนะครับครบทั้งหมด สิบ skill ครับก็จะมีพวก flip flap นะครับแล้วก็ short move ครับแล้วก็มีการปั่นอย่าง long range drive ด้วยนะครับแล้วก็เนี้ยยิงไกลอย่าง long range shooting ก็ติดมา knuckle shot ก็มีครับ dipping shot ก็มา heel trick ตอกส้นก็มี pinpoint passing ก็มาครับการ cross จากด้านข้างนะครับ gamesmanship เรียกฟาวก็มีแล้วก็เนี้ย super sub เรียกว่าครึ่งหลังเนี่ยเปลี่ยนลงมาทำเกมได้ด้วยเกี่ยวกับเบลลี่นะครับแล้วก็สไตล์การเล่นครับตัวนี้เป็น Prolific Winger เป็นนักเตะปีกที่มีความเร็วแล้วก็สามารถเลี้ยงเข้าไปจบสกอร์เองได้ด้วยเกี่ยวกับเบลลี่ตัวนี้นะครับผม สำหรับลีออน เบลลี่ตัวนี้ครับเรียกว่าอัพตันแล้วจะอยู่ที่ เก้าสิบสี่ สำหรับตำแหน่งของปีกซ้ายนะครับซึ่งเท่าที่ผมได้ลองจับมานะเบลลี่ตัวนี้ครับหนึ่งเลยจุดเด่นของเจ้าตัวครับคือเป็นนักเตะที่มีความเร็วสำหรับใครที่เปิดได้แล้วในทีมนะครับยังไม่มีตัวที่มีความเร็วจี๊ดจ๊าดนะครับควรอัพมาเล่นดูนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ย speed ครับเก้าสิบแปด พลังกระชากเก้าสิบเก้าเรียกว่าเป็นตัวที่ วิ่งหายวิ่งหายแน่นอนตัวนี้เนี่ยจะเป็นสไตล์ประเภทที่แปะทำชิ่ง หนึ่งสอง แล้ววิ่งครับไม่ก็กระชากเลยนะครับคือถ้าถามว่ามันคล่องไหมผมว่าตัวนี้เนี่ย มันได้แค่เลี้ยงบอลนิดหนึ่งแต่มันไม่พลิ้วนะครับเพราะว่า skill passive เนี่ยไม่มีเลยเช่น Marseille Turn ไม่มีหมุนตัวนะครับ double touch ก็ไม่มีเลี้ยงหลบหนึ่งหนึ่งคือแบบคือถามว่าแบบมันเป็นปีกประเภทที่ต้องใช้ความเร็วแล้วก็การทำชิ่งเข้ามาเยอะมากนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยถ้ามันหลุดแล้วนะครับคุณสามารถเลือกได้เลยว่า หนึ่ง จบสกอร์ได้ สอง cut back ก็ได้ให้กับกองหน้าหรือสามครับเปิดโด่งก็ได้เพราะว่าตัวนี้เนี่ย ความเร็วของมันครับคือถ้าหลุดแล้วอะหลุดเลยแต่ถ้าผมแนะนำนะหลุดปุ๊บไม่ต้องเข้ากรอบเขตโทษเยอะครับตัวนี้เนี่ยซัดไปเลยนะครับนอกกรอบเขตโทษแต่ยิงไปเลยเพราะว่าพลังการยิงครับเต็ม max นะครับเก้าสิบเก้าคือได้ลุ้นอะบอกเลยว่าเท้าซ้ายตัวนี้เนี่ยได้ลุ้นอย่างแน่นอน แถม skill passive นะครับครบเครื่องมากนะครับ long range shooting ก็มี knuckle shot ก็มา dipping shot ก็ดี ใครที่แบบยิงดีๆนะครับโอกาสติด dipping shot เนี่ยโคตรเยอะโอบอกเลยว่า ยิงมันแน่หักข้อก็ได้ยิงยัดเสาแรกก็ได้ เบลลี่เนี่ยทำได้หมดครับแต่ต้องหลุดก่อนนะแต่ตัวนี้เนี่ยถ้าผมแนะนำนะครับว่ายิงโค้งอ่ะ ไม่ต้องยิงก็ได้ถ้าจะยิงโค้งก็ต้องปรับไปเป็นทางด้านกราบขวาปีกขวานะครับปีกขวาเนี่ย stat จะอยู่ที่แปดสิบแปด เรียกว่าถ้าแบบใครชอบสายปั่นก็จับโยกไปได้หรือจะจับเป็น เอส เอส ก็ได้กองหน้าต่ำฝั่งขวาก็เล่นได้เช่นเดียวกันครับแต่ตัวนี้ครับเบลลี่นะครับมันก็จะมีจุดอ่อนเกี่ยวกับการโหม่งบอลครับเพราะว่าส่วนสูงของมันเนี่ยแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเท่านั้น คือตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่แบบเน้นทำเกมให้เพื่อนมากกว่านะครับจบสกอร์เนี่ยผมว่า มันยังยากอยู่นะครับแล้วพลังการยิงที่ผมเรียนไปเมื่อกี้เนี่ยเก้าสิบเก้านะครับใช่ว่ามันจะยิงเข้าทุกลูกเว้ยมันเป็นปีกที่โอเคแหละจบสกอร์ได้แต่ถามว่าคมไหมเนี่ยผมว่าครึ่งๆกลางๆไปประมาณดีและกันเกี่ยวกับเบลลี่นะครับผมและก็ในเรื่องของการทำเกมครับผมเรียนไปแล้วนะว่าถ้าให้เลือกระหว่างการ cut back กับการปาดแล้วก็การเปิดเนี่ยผมว่าปาดกับ cut back เนี่ยดีสุดแล้วนะครับอย่าเปิดเพราะว่าเบลลี่อ่ะเป็นตัวที่แบบ stat เกี่ยวกับการเปิดค่อนข้างน้อยแล้วเวลาเปิดจริงนะคือมันเปิดไม่ดีเว้ยมันเปิดแบบย้อยๆอ่ะเอาจริงนะคือแบบปาดดีกว่าหรือแม้แต่ cut back นะครับตัวนี้ประสิทธิภาพเยอะแน่นอนเพราะว่า pinpoint passing ก็มีคือแบบ คือถ้าเราหลุดแล้วอ่ะเราใช้ความเร็วของมันครับให้เป็นประโยชน์ จบเองก็ได้ทำเกมให้เพื่อนก็ได้เรียกว่าค่อนข้างโหดมากเกี่ยวกับการทำเกม cut back นะครับผมและก็ส่วนในเรื่องของร่างกายครับตัวนี้เนี่ย เรียกว่าผมว่ามันบางไปนะ สมดุลก็ balance เนี่ย เก้าสิบสอง คือจังหวะที่มันหลุดอะโอเคมันหลุด แต่ถ้ามันโดนรุมนะครับ บอกเลยว่ายังไงก็ปลิวเช่นเดียวกันสำหรับเบลลี่ครับ ความอึดก็เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคที่ตัวนี้เนี่ยเล่นได้ไม่เต็มเกมครับ ประมาณ แปดสิบ นาทีเนี่ยหัวแดงให้เห็นแล้วเกี่ยวกับเบลลี่ครับ คือแบบถ้าผมแนะนำนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันมี skill เกี่ยวกับ super sub ใช่ไหม ก็ประมาณว่าเป็นตัวสำรองแล้วกัน ครึ่งหลังครับเปลี่ยนลงมา ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเรียกว่าใช้แรงไปแล้วกองหลังนะครับ แรงน้อย แต่ตัวนี้เนี่ยเรียกว่ามาเต็ม max ครับ สามารถกระชากลากเลื้อยได้แบบสบายๆสำหรับการลงมาเปลี่ยนเป็นตัวสำรองนะครับ ก็แล้วแต่ว่าคุณจะจับเป็นตัวหลักก็ได้ แต่ลงครึ่งนึง หรือเปลี่ยนไปเป็นสำรองลงครึ่งหลังเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันสำหรับเบลลี่นะครับผม และก็ขยับไปที่ในเรื่องของ skill passive ครับ อย่างที่ผมเรียนไปนะตรงนี้เนี่ยที่คัดเด่นๆมาส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับการยิงนะครับ ก็จะมีพวกการปั่นนะครับ long range drive การยิงไกล long range shooting ครับ แล้วก็ knuckle shot แล้วก็ dipping shot ครับ สี่ skill นะครับ แล้วก็ทำเกมจะมีเกี่ยวกับ pinpoint crossing คือตัวนี้เนี่ยผมว่ามันโอเคนะในเรื่องของความเร็วครับ แต่การยืนระยะของมันเนี่ยอาจจะอยู่ที่คนเล่นแล้วว่าชอบไหมครบเครื่องหรือเปล่าเกี่ยวกับเบลลี่ตัวนี้นะครับผม แล้วคุณผู้ชมนะครับคิดอย่างไรเกี่ยวกับตัวนี้ก็สามารถพูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับผม แล้วก็ใครชอบคลิปนี้ครับก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์และช่วยกด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ